วันพุธที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันพระแรม สิบห้า ค่ำ เดือน สิบ เจริญสุขสวัสดี สาธุชนทั้งหลาย ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน ได้มีโยมที่ฟังพระธรรมเทศนาอยู่เป็นประจำ เสนอแนะว่าให้อาตมาภาพ พูดถึงเรื่อง เราจะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนตายอย่างไรดี พูดถึงเรื่องความตายแล้ว ก็เชื่อได้ว่าทุกคนรู้อยู่ว่าการเกิดมาของทุกๆชีวิต เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ต้องตายจากไปด้วยกันทั้งนั้น ไม่ช้าก็เร็ว เป็นไปตามกิเลสกรรมวิบากของแต่ละชีวิต ที่ตนเองได้สั่งสมมาแต่หนหลังนั้น ส่วนบุคคลผู้มีปัญญาวงเล็บผู้ฉลาดในอารมณ์ อย่างที่เคยได้พูดไปแล้วว่าปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรมนั้น ต่างกันเป็นคนละเรื่อง ทางโลกหมายถึงบุคคลผู้มีมันสมองดี ฉลาดเฉียบแหลม ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ส่วนทางธรรมนั้นหมายถึงความสามารถของจิต ในการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ต่างๆออกไปได้ ฉะนั้น บุคคลผู้มีปัญญาเมื่อประสบพบเจอกับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความตาย มักน้อมนำเข้ามาสู่ตน พิจารณาให้เห็นว่าความเกิด ความแก่ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความตาย ล้วนเป็นทุกข์ ที่พิจารณาได้เช่นนี้ เพราะตนเองได้กำหนดรู้ทุกข์ แต่ในมวลหมู่มนุษย์นั้น บุคคลผู้ฉลาดกำหนดรู้ในอริยสัจสี่นั้น มีน้อย ส่วนใหญ่ที่เหลือมักจมติดอยู่ เรื่องราวในโลก ทั้งอยู่ท่ามกลางกาม ยังส่องเสพกาม ยังถูกกามวิตกกัดกิน วงเล็บกามวิตักเกหิ คัจฉมาโน ยังขวนขวายในการแสวงหากาม คือยังมีฉันทราคะ วงเล็บติดใจในกาม ในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด เมื่อตาได้เห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้ดมกลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายได้ถูกต้องสัมผัส จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะตระหนัก ถึงเรื่องความเกิด ความแก่ การเจ็บไข้ได้ป่วย ความตาย แม้จะได้ประสบพบเจอก็ได้แต่สะดุ้งกลัว และตระหนกตกใจไปชั่วเวลาขณะหนึ่งเท่านั้น เมื่อเวลาล่วงคล้อยไปสักหน่อย ก็ลืมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่ผ่านมานั้น เพราะยังมีอวิชชาตัณหาอุปทานครอบงำอยู่ เพลินยิ่งจมติดอยู่อารมณ์ในโลก เนื่องจากจิตไม่มีกำลังหรือพลังมากพอที่จะสลัดตัณหาเหล่านั้น เป็นไปกับความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน และเพลินยิ่งเข้าไปในอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายนั้น เหตุที่จิตไม่มีกำลังหรือพลัง ก็เพราะบุคคลเหล่านั้นยังไม่รู้จักจิตตามความเป็นจริง เมื่อพูดถึงจิตซึ่งเป็นธาตุรู้ที่ทรงตัวรู้อยู่ทุกกาลสมัย ไม่มีรูปร่างให้แลเห็นได้ มีหน้าที่รู้จำนึกคิด ก็สะกิดให้คิดไปถึงสมอง ที่ตนคือจิตเข้าไปอาศัยอยู่ด้วยแรงกิเลสกรรมวิบาก เมื่อหลงผิดไปยึดติดเอารูปนามขันธ์ห้าว่าเป็นตนเป็นของตน พอมีอารมณ์รักโลภโกรธหลง ชอบชังหรือยินดียินร้าย เกิดขึ้น ก็เหมาเอาความรู้สึกนึกคิดเหล่านั้น ว่าเป็นตนเป็นของตน คือรูปร่างกายที่ตนอาศัยอยู่ เพราะเป็นสิ่งที่จับต้องได้ อาศัยตรรกะนึกเดาเอาได้ ด้วยเหตุนี้จึงหลงติดจมอยู่ในโลก ส่วนพวกที่หันมาสนใจศาสนานั้น ต้องจัดว่ายังดีกว่ามากนัก อย่างน้อยก็ยังมีความเชื่อว่าถ้าประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายหรือกายแต่ทำลายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก และในทางตรงกันข้าม บุคคลผู้สนใจพุทธศาสนา ก็ยังมีความหวังว่าถ้าตนทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ว่าให้ประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายหรือกายแตกทำลายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เมื่อมาพินิจพิจารณาโดยแยบคายแล้ว การที่จะรักษาตนประพฤติตนให้อยู่ในกายสุจริต อันมีไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม วจีสุจริต อันมีไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ มโนสุจริต อันมีอนภิชา ไม่โลภอยากได้ของเขา อพยาบาท ไม่พยาบาทปองร้ายเขา สัมมาทิฏฐิ รู้เห็นชอบคือรู้เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง สุจริตสามนี้ ก็ครอบคลุม เทียบได้กับทานศีลภาวนา ซึ่งจัดว่าเป็นรากเหง้าแห่งความเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนดังยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ต้องเสียทีที่ตนได้เกิดมา เป็นกรบางส่วนของท่านพุทธทาส ทานศีลภาวนานั้น เป็นการเตรียมการให้บุคคลทั่วไป เมื่อประพฤติปฏิบัติตามอย่างจริงจัง ด้วยศรัทธา อันเปี่ยมล้นไม่ลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว แน่นอนว่า เมื่อตกตายกายแตกทำลายไปนั้น ขั้นต่ำย่อมได้มนุษย์สมบัติ ขั้นกลางย่อมได้พรหมสมบัติ ขั้นสุดท้ายย่อมเข้าถึงนิพพาน นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานศูนย์อย่างยิ่ง คือ จิตที่ศูนย์ไปจากราคะโทสะโมหะ หมายถึง กิเลสและอุปกิเลสทั้งหลายเหล่านั้น ไม่สามารถกลับมาครอบงำจิตของตนได้อีกแล้ว และ ไหนล่ะ การเตรียมตัวก่อนตาย ไม่เชื่อให้ไปดูตามวัดวาอาราม หรือสถานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เราจะเห็นผู้สูงวัยเป็นจำนวนมาก ซึ่งหมายถึงมีจำนวนมากกว่าวัยหนุ่มสาวหรือวัยกลางคน เนื่องจากผ่านอารมณ์โลกมามากพอขณะที่ หน้าที่การงานก็น้อยลง ความรับผิดชอบต่างๆก็น้อยตามไปด้วย จึงเห็นว่า ควรแสวงบุญเพื่อรักษากายวาจาใจของตนให้พร้อมเพื่อเดินทางไปสู่ชีวิตหลังความตาย เราชาวพุทธล้วนเชื่อโดยสนิทใจว่า เมื่อตายกายแตกทำลายลงไป แล้วยังคงมีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่ได้ตายตายตามไปด้วย เป็นตัวบันทึก กรรมต่างๆเอาไว้ เช่นกรรมดีกรรมชั่ว ที่ตนได้เคยกระทำไว้ เมื่อร่างกายตายลง ก็จุติวงเล็บเคลื่อนออกไป ไปตามแรงกรรมของตน ที่มีเข้ามาประชิดจิตในวาระสุดท้าย แห่งชีวิต ก็จะส่งให้จิตจุติไปตามแรงกรรม ที่ประชิดจิตในวาระสุดท้ายนั้น ไปสู่สุคติบ้าง ทุคติบ้าง ต้องสุดแท้แต่ว่า จิตของบุคคลนั้นมีพลังจิตมากน้อยเพียงใดที่เกิดจากการที่เคยหมั่นฝึกฝน อบรมจิตของตน มาก่อนแล้ว เพราะขณะที่จิตกำลังจะทอดทุระจากร่างกาย ที่กำลังจะตายลงไปนั้น ถ้าสามารถประคองจิตของตน ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญกุศล ที่เคยได้กระทำไว้ ย่อมมีสุคติ เป็นที่ไปอย่างแน่นอน แต่ถ้าจิตเศร้าหมองล่ะ ย่อมมีทุคติ อบายวินิวินิบาตนรกเป็นที่ไปเช่นกัน จงอย่าลืมว่าในขณะวาระสุดท้าย แห่งชีวิตนั้น จะมีทั้งกรรมนิมิตและคตินิมิต ที่เราได้กระทำไว้จะเข้ามาประชิดจิตของตน สำหรับบุคคล ที่หมั่นฝึกฝนอบรมจิตของตนบ่อยๆเนืองๆนั้น จิตย่อมเข้มแข็ง มีที่ตั้งอย่างมั่นคง ไม่ถูกกรรมนิมิตหรือคตินิมิตฉุดไปง่ายๆส่วนบุคคลที่ไม่เคยให้ความสนใจในเรื่องเหล่านี้ จะเป็นช่วงที่จิตของตนอ่อนแอที่สุด มักถูกกรรมนิมิตและคตินิมิต ฉุดลากไปตามแรงกรรมที่ตนได้เคยกระทำไว้ จิตเต อสังกิลิเถ สุคติปฏิกังขาแปลว่า เมื่อจิตที่ได้ฝึกฝนอบรมดีแล้ว ย่อมมีสุคติ เป็นที่ไปในเบื้องหน้า จากพระบาลีจะเห็นว่า ต้องควรหมั่น ฝึกฝนอบรมจิตของตนด้วยทาน ศีลภาวนาจนสมบูรณ์ จึงจะได้ชื่อว่า จิตได้ฝึกฝนอบรมดีแล้ว ทานนั้นเป็นขั้นต้น ที่จะฝึกฝนอบรมจิตของตน ให้หลุดพ้นจากความตระหนี่ ได้จนเป็นจาคะสัมปทานวงเล็บสมบูรณ์ด้วยจาคะแต่ต้องยอมรับว่าการให้ทานในปัจจุบันนั้น มีอยู่หลายรูปแบบ ให้เพราะอยากได้หน้าเพราะกลัวเสียหน้า ทนต่อการชักชวนไม่ได้ ให้ตามประเพณีอันนี้มากหน่อย ทั้งหมดนี้ยังจัดเป็นจาคะไม่ได้เพราะจาคะคือการสละออกไปต้องเกิดจากจิตใจที่เต็มปรารถนา ที่จะให้โดย ไม่ได้หวังสิ่งใดๆตอบแทนเลย ลองพินิจดูว่า ทานที่เกิดจากความไม่เต็มจิตเต็มใจนั้น จะยังให้เราระลึกขึ้นได้ในเวลาจวนเจียนแห่งชีวิตหรือ ให้ลองพิจารณาดู ศีลก็เช่นกัน การรับศีลการถือศีลการรักษาศีลที่มีอยู่เป็นอยู่ ในปัจจุบัน นั้นส่วนใหญ่แล้วเป็นไปตามประเพณีนิยมเท่านั้น การที่จะวิรัติวงเล็บงดเว้น จนเป็น ศีลสัมปทานวงเล็บสมบูรณ์ด้วยศีล ได้หรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับ พลังจิตของแต่ละบุคคล ทานก็เช่นกัน ต้องอาศัยพลังจิตที่เข้มแข็งจนเป็นทานที่เกิดจากจาคะ ทีนี้พลังจิตจะเกิดขึ้นได้ อย่างสมบูรณ์อย่างไรนั้น ก็ด้วยการภาวนามยปัญญาหรือเรียกว่าสัมมาสมาธิ เพราะเป็นสมาธิที่ทำให้เกิดปัญญาควบคู่กันไปด้วยเสมอ การฝึกฝนอบรมนั้นก็คือการสร้างสติขึ้นที่จิตของตนให้สำเร็จ คำว่าสติ แปลว่าความระลึกได้ จัดเป็นหลักธรรมสำคัญในฝ่ายกุศล ที่ทำให้เกิดความยับยั้งชั่งใจ และพิจารณาทำการงานทั้งหลายให้สำเร็จ เกิดประโยชน์อย่างถูกต้อง ในทุกกรณี ทั้งคดีโลกและคดีธรรม ดังนั้น สติจึงมีอุปการะมาก สมควรอย่างยิ่งที่ทุกคนจะฝึก สร้างสติให้มีพลัง จนเป็นสมาธิ จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ที่ทำให้เกิดขึ้นอย่าง คล่องแคล่ว จนเป็นวสี โดยให้เกิดมีนิมิตหมายแห่งจิตหรือฐานที่ตั้ง ของสติ การได้นิมิตหมายหรือฐานที่ตั้งของสตินั้น ต้องถือว่า เป็นสมาธิสัมปทาน วงเล็บสมบูรณ์ด้วยสมาธิ จัดเป็นการสมบูรณ์ด้วยสมาธิในเบื้องต้น เป็นการยังความไม่ประมาทให้เกิดขึ้น มีพระบาลีในพระธรรมบท รับรองไว้ดังนี้คือ อัปปมาโท อมตังปะทัง ปมาโทมัจจุโนปะทัง อปมัตตานะมิยันติเย ปมัตตายถามตา แปลว่า ความไม่ประมาทเป็นทางอันไม่ตาย ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย คนที่ประมาทเหมือนคนที่ตายแล้ว ทั้งนี้หมายความว่า ผู้ที่มีพลังสมาธิหรือ พลังจิตน้อย จิตของตนย่อมหวั่นไหว ตามไปกับอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดได้ง่ายไปด้วย อัปปมาทธรรมก็ย่อมไม่มีที่จิตของผู้นั้น ถ้าปรารถนาสิ่งใดขึ้นมา เป็นอารมณ์ก็ตาม เช่นนึกถึงรูปร่างกายขึ้นมาเป็นต้น ก็เข้าใจว่าตนเองเกิดมาพร้อมกับร่างกาย พอร่างกายแก่หรือตายก็เข้าใจว่าตัวเองแก่หรือตายตามร่างกายไปด้วย โดยถือเอาร่างกายเป็นหลักเกณฑ์ แต่ผู้ที่มีพลังสมาธิหรือพลังจิตมาก ย่อมรู้ชัดว่า ตัวเองคือผู้ทำหน้าที่รู้เรื่องราวต่างๆ เช่น เมื่อปรารภถึงร่างกาย เกิดขึ้นก็รู้ ผมงอกฟันหัก เนื้อหนังเหี่ยวย่นแล้วก็รู้เป็นต้น ครั้นเมื่อ ปรารภถึงลมหายใจขึ้นมา ลมหายใจ เกิดขึ้นก็รู้ ลมหายใจดับไปก็รู้ดังนี้เป็นต้น มี พุทธพจน์ที่ตรัสกับ พระราหุล ยืนยันอยู่ชัดเจนดังนี้ เอวังภาวิตายะลาหุละอานาปานัสสติยา เอวังพหุลีกตายะ เยปิเตจลิมกาอสาสะปสาสะ เตปิวิธิตานิรุชชันติโนอวิธิตาติแปลว่า ดูก่อนลาหุล เมื่ออานาปานสติที่บุคคลเจริญแล้วอย่างนี้กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ลมหายใจออกลมหายใจเข้าทั้งหลายเหล่านั้น อันใด อันจะมีมาในเวลาตาย แม้ลมเหล่านั้นจะดับก็รู้ได้ จะดับโดยไม่รู้ หาไม่ได้เลย จากพระบาลีจะเห็นได้ว่า บุคคลผู้เจริญอานาปานสติ ซึ่งเป็นองค์ภาวนาในการปฏิบัติธรรมสมาธิกรรมฐาน เพื่อกระทำให้มาก เจริญให้มากดีแล้ว บุคคลนั้น ย่อมได้นิมิตหมายแห่งจิตหรือฐานที่ตั้งสติ เพื่อคอยระลึกรู้หรือกำหนดรู้อยู่ทุกลมหายใจที่เข้าทุกลมหายใจที่ออก เป็นการยังความไม่ประมาท ให้เกิดขึ้น แม้เวลาที่กายจะตายแต่ทำลายลงไป ลมหายใจจะดับก็รู้ได้จะดับโดยไม่รู้นั้นหาไม่ได้เลย ก็แสดงให้เห็นว่า ขณะจิตตรงนั้นย่อมสงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ต่ออารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ทั้งภายใน และภายนอก ทั้งหลายเลย แม้ขณะนั้น กรรมนิมิต หรือคตินิมิตก็ไม่อาจปรากฏขึ้นมาครอบงำได้ ย่อมมีแต่ทางไปสู่สุคติเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ยังจะมัวรออะไรอยู่ เราก็รู้ว่าการหมั่นฝึกฝนอบรม จิตของตนด้วยการปฏิบัติธรรมสมาธิกรรมฐานภาวนานั้น เป็นการเตรียมตัวที่ดีที่สุด ประเสริฐที่สุดเพราะ เมื่อจิตมีพลังสมาธิ มีพลังจิต ย่อมยังให้ทานศีลสติปัญญาพร้อมบริบูรณ์ไปด้วยเช่นกัน แต่เรื่องเหล่านี้ กลับเป็นเรื่องแปลกแต่จริง เพราะเมื่อได้รู้แล้วแต่กลับมีเหตุผล มีข้ออ้างหรือแม้ ข้อแม้อย่างมากมาย เพื่อที่จะชะลอเรื่องเหล่านี้ให้กับตนเอง มักอ้างว่าต้องรอเวลาหรือสถานการณ์พร้อมก่อน จึงจะค่อยลงมือทำเรื่องเหล่านี้ได้ เพราะเข้าใจว่า เป็นเรื่องที่ยุ่งยากทำให้เสียเวลา ทั้งทั้งที่ อานาปานสติ วงเล็บการใช้สติเพ่งดูลมหายใจเข้าออก เป็นวิธีปฏิบัติ สติปัฏฐานสี่วิธีหนึ่ง ในหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานที่สำคัญในพระพุทธศาสนา มีความจำเป็นและเหมาะสมสำหรับทุกคน เพราะทุกคนต่างมีลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อยู่แล้วด้วยกันทุกคน จึงไม่ต้องเตรียมหาอุปกรณ์ ใดๆให้ยุ่งยาก เลย ผู้ปฏิบัติสามารถลงมือทำได้โดยแยกจิตที่กำลังรับอารมณ์อยู่เฉพาะหน้า ให้หันมาสนใจเข้าไปเพ่งดูความเคลื่อนไหวของลมหายใจของตนแทนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า นั้นณฐานที่ตั้งสติ และประคองไว้ไม่ให้แลบหนีออกไปได้เท่านั้น จิตก็ย่อมสงบเป็นสมาธิทันที ผู้ปฏิบัติสามารถปฏิบัติได้ทันทีตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ณสถานที่ใดก็ตาม ส่วนมากแล้วมักคิดเองเออเองเอาว่า เอาไว้ก่อน ค่อยมาเพียรเอาเวลาจวนเจียนใกล้ๆจะถึงวาระก็แล้วกัน ความเพียรต่อเมื่อเวลานั้นใกล้มาถึง เป็นความเพียรที่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ดังในมิลินทปัญหา ที่พระราชารับสั่งถามว่า พระคุณเจ้านาคเสน พวกท่านกล่าวกันว่า ถ้ากระไร ทุกนี้พึงดับไปเสีย และทุกอื่นก็ไม่พึงเกิดขึ้น ดังนี้ไม่ใช่หรือ พระนาคเสนขอถวายพระพร การบวชของพวกอาตมาภาพ ก็มีข้อที่ว่านี้เป็นประโยชน์ พระเจ้ามิลิน ประโยชน์อะไรด้วยการเพียรแต่เนิ่นๆเล่า น่าจะเพียรเมื่อเวลามาถึงไม่ใช่หรือ พระเถระวิสัชนาว่า ขอถวายพระพร ความเพียรต่อเมื่อเวลามาถึง เป็นความเพียรที่ใช้ทำกิจไม่ได้ ความเพียรแต่เนิ่นๆเท่านั้น เป็นความเพียรที่ใช้ทำกิจได้ พระเจ้ามิลินขอท่านจงทำอุปมา พระนาคเสน ขอถวายพระพร พระองค์ทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระองค์รับสั่งให้เขาขุดบ่อเก็บน้ำ รับสั่งให้เขาขุดสระน้ำ ในเวลาที่พระองค์ทรงกระหายน้ำ แล้วทรงมีพระดำริว่า เราจักดื่มน้ำดังนี้หรือไร พระเจ้ามิลินหาไม่ได้พระคุณเจ้า พระนาคเสน ขอถวายพระพร อุปมาฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน ความเพียรต่อเมื่อเวลามาถึง เป็นความเพียรที่ใช้ทำกิจไม่ได้ ความเพียรแต่เนิ่นๆเท่านั้น เป็นความเพียรที่ใช้ทำกิจได้ พระเจ้ามิลิน ขอท่านจงทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถอะ พระนาคเสน ขอถวายพระพร พระองค์จะ ทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระองค์รับสั่งให้เขาไถนา รับสั่งให้เขาหว่านข้าวสาลี รับสั่งให้เขาเก็บข้าว ในเวลาที่พระองค์ทรงหิว แล้วทรงมีพระดำริว่า เราจักกินข้าวดังนี้หรือไร พระเจ้ามิลินหาไม่ได้พระคุณเจ้า พระนาคเสน ขอถวายพระพร อุปมาฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน ความเพียรต่อเมื่อเวลามาถึง เป็นความเพียรที่ใช้ทำกิจไม่ได้ ความเพียรแต่เนิ่นๆเท่านั้น เป็นความเพียรที่ใช้ทำกิจได้ พระเจ้ามิลิน ขอท่านจงทำอุปมาให้ยิ่งอีกหน่อยเถอะ พระนาคเสน ขอถวายพระพร พระองค์ทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระองค์รับสั่งให้เขาขุดคูเมือง รับสั่งให้เขาสร้างกำแพง รับสั่งให้เขาทำซุ้มประตู รับสั่งให้เขาสร้างป้อม รับสั่งให้เขารวบรวมธัญญาหารไว้ ตัวพระองค์เอง ก็จะทรงศึกษาในเรื่องช้าง จะทรงศึกษาในเรื่องม้า จะทรงศึกษาในเรื่องรถ จะทรงศึกษาในเรื่องธนู จะทรงศึกษาในเรื่องดาบ ก็ในเวลาที่สงครามปรากฏขึ้นแล้ว กระนั้นหรือ พระเจ้ามิลินหาไม่ได้พระคุณเจ้า พระนาคเสน ขอถวายพระพร อุปมาฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน ความเพียรต่อเมื่อเวลามาถึง เป็นความเพียรที่ใช้ทำกิจไม่ได้ ความเพียรแต่เนิ่นๆเท่านั้น เป็นความเพียรที่ใช้ทำกิจได้ ขอถวายพระพร ข้อนี้ก็สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ว่า บุคคลรู้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์แก่ตน ก็พึงกระทำสิ่งนั้นเสียแต่เนิ่นๆเถิด บุคคลผู้เป็นปราชญ์ ไม่ควรคอยตามความคิดของพ่อค้าเกวียน รู้แล้วก็พึงบากบั่นเสียแต่เนิ่นๆ เปรียบเหมือนว่า พ่อค้าเกวียนละทิ้งทางใหญ่ที่เรียบดีเสีย ย่างขึ้น ทางขรุขระ เพลาเกวียนหักไป ก็ย่อมซบเซาไปฉันใด บุคคลผู้มีปัญญาทึบ หลีกออกจากธรรม ประพฤติเนืองเนืองซึ่งอธรรม พอถึงปากทางแห่งความตาย อินทรีย์แตกทำลายแล้วก็ย่อมซบเซาไปฉะนั้น ดังนี้ พระเจ้ามิลิน พระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว จากมิลินทปัญหา เราได้ฟังข้ออุปมาอุปไมยแล้ว ทำให้ได้ข้อคิดเช่นกันว่า การเตรียมตัวก่อนตายนั้น ไม่ใช่มาเตรียมตัวเอาตอนกิจนั้นใกล้มาถึงตัว เพราะการเตรียมตัวอย่างนั้น โอกาสบรรลุถึงประโยชน์น้อยกว่าน้อย เป็นการสุ่มเสี่ยงที่ตัวเราสร้างมันขึ้นมาเอง โดยแค่หวังไว้ว่าคงไม่เกิดขึ้นกับเราหรอก ฉะนั้นเรื่องทาน ศีลภาวนา เราควรตะเตรียมสั่งสมไว้แต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะทานนั้น ควรหมั่นทำเท่าที่เราสะดวกและสมกับฐานะที่เป็นอยู่ เพียงแต่ว่า เมื่อได้ทำลงไปแล้วไม่ว่าจะน้อยหรือจะมาก เพียงใดนั้นไม่สำคัญเท่ากับความตั้งใจในการจาคะมากกว่า และหมั่นคอยระลึกถึงกุศลผลบุญ อันนั้นไว้เนืองๆ ยิ่งในเวลาจิตใจหดหู่ซึมเศร้านั้น ยิ่งเป็นเวลาที่กระทำได้ยาก เราก็ควรฝึกระลึกถึงกุศลผลบุญที่เคยทำมาเพื่อให้จิตใจกลับมาแช่มชื่นขึ้น ถ้าทำได้ก็เท่ากับได้ฝึกฝนอบรมจิตของตนในเบื้องต้น ศีลนั้นเป็นขั้นต่อไปโดยเฉพาะศีลห้า นั้นควรที่จะพยายามวิรัตให้ได้ ไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะ บางท่านไม่สามารถที่จะรักษาไว้ได้เลย แม้สักข้อเดียว ขอให้ลองทบทวนดูใหม่ว่า ในห้อห้าข้อนั้น มีข้อใดบ้างไหม ที่เราสามารถจะรักษาไว้ได้ ถ้าพิจารณาแล้ว พอทำได้ ให้ตั้งจิตอธิษฐานลงไปเลยว่า เราจะรักษาข้อนั้น โดยไม่ให้ขาดทะลุหรือด่างพร้อยเลย เพื่อเป็นการฝึกฝนในการเริ่มต้นรักษาศีล ส่วนหัวใจสำคัญนั้น มาอยู่ที่การภาวนามยปัญญา ซึ่งเป็นหลักของทานศีล ถ้าเราหมั่นฝึกฝนอบรมจิตของตนด้วยการภาวนา โดยที่เรากระทำให้มากเจริญให้มาก การภาวนานั้น ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายเลย แค่มีชีวิตกับลมหายใจ ก็ทำได้แล้ว ยิ่งถ้าเพียรจนกระทั่งเข้าถึงฐานที่ตั้งสติ หรือนิมิตหมายแห่งจิตได้ด้วยแล้ว บุคคลนั้นเท่ากับมีพระคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา จะยังให้ทานและศีลสมบูรณ์ไปด้วย สุดท้ายนี้ฝากธรรมบทจากมิลินทปัญหาดังนี้ ณ อันตลิเข ณ สมุทธมัชเช ณ ปัปพตานัง วิวลัง ปวิสนะ วิชติ โสชคติปเทโส ยัตถัตติโต มุจเจยะ มัจจุปาสา แปลว่า บุคคลวงเล็บผู้เกิดมาแล้ว หนีเข้าไปกลางหาว ก็ไม่พ้นจากบ่วงมัจจุ หนีเข้าไปกลางมหาสมุทร ก็ไม่พ้น บ่วงมัจจุ หนีเข้าไปยังซอกเขา ก็ไม่พ้นจากบ่วงมัจจุ เขาดำรงอยู่ในภูมิประเทศใดแล้ว พ้นจากบ่วงมัจจุได้ ภูมิประเทศนั้นหามีไม่ เอวัง